ขำขำอ่านแล้วขำ
อะไรว่าต้องขำ
เกมอะไรเนี่ย
อะไรวะ
พี่เมื่อคืนผมฝันผมโกอินเตอร์จริงๆนะ
เหรอ
จริง
ไปไหน
ฝันเป็นจริง
โอ้
ไปเกาหลีเนี่ย
เออฝันว่าแบบว่าได้ไปไปที่นู่นจริงนะ ไปแบบไปยกไฟแบกไฟ
อะไรอ่ะ
ไปแบกไฟเต้นฉากอะไรเงี้ย คนเราต้องมีที่มานิดนึงต้องมีแบบยากลำบากนิดนึง ก็ลำบากไป
เดี๋ยวกลัวจะไม่ทัน เดี๋ยวเราเปิด
อยู่ไทยดีกว่า
ไปยกไฟไปยกไฟเอาป่านนี้
โอเค พร้อมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมเลยดูกล้องผมเลย
อยากซื้ออยากซื้อ
ไม่กำลังจะไปเที่ยวปีหน้าเที่ยวกับเพื่อน
อืม
เลยซื้อกล้องวิดีโอ
อะไรอ่ะ นัดใบคำ อ้าว
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
เอาเลยไหม
อ่ะอ๋อ Cat Woman
เดี๋ยวป้า
แซ่ขอแซ่ด้วย อ๋อ
แตง
แล้วนี้ต้องพี่โจถือป่ะ
ไม่มีรายการไม่เคยทำร้ายแขกรับเชิญทำร้ายแต่พิธีกรกันเองเนี่ย โหดว่ะ
ก็ดูแกทำตัวสิ
มา
โชว์เคส
พร้อมกล้อง ห้าสี่สามสอง
ตอนนี้ได้เล่นแล้ว อยากบ้านพี่โจมานานเนี่ยอึดอัด
ตีก่อน
เร็วอ่ะ
ตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบวันนี้มาถึงช่วงเกมกันแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเกมเนี่ยเป็นเกมง่ายๆเลย
อืม
ใบ้คำ
อืมแต่คำนั้นง่ายหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นะฮะก็คือ ใบ้คำในตรงนี้จะมีคำทั้งหมดหกคำ
อืม
หกสองชุดคำถามคำถามละไอชุดละสามคำถามนะครับแล้วจะเป็นแบบประมาณว่าให้ Natthew ใบ้ทั้งหมด
แล้วเราสองคน
แล้วเราสองคนเป็นคนทาย Natthew ต้องใบ้ให้เราทายถูก
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่า Natthew ใบ้ให้เราทายไม่ถูก
อีกคนหนึ่ง
อีกคนที่เหลือเนี่ยก็จะได้ตี
ถูกต้อง
แปลสิแปลไทยเป็นไทย
จะประมาณว่าสมมุติว่า Natthew ใบ้ให้พี่ฟัง
อ่า
ใบ้ใบ้ใบ้ให้ฟังไม่ได้ห้ามพูดใบ้ด้วยท่าทาง
อ่าใบใบใบปุ๊บ
อ่าสมมติได้คำว่าอ่ารถเมล์
เหนียงเอาเหนียงดีกว่า
คำว่าเหนียงอ่ะสมมติว่าต้องใบ้คำว่าเหนียง
อ่า
อ่าปุ๊บ Natthew ใบ้ปุ๊บชี้ อ่าพี่ทายว่าเหนียงปุ๊บทายถูก
อ่าถูก
ทายถูกได้เราเราสองคนได้ตีแคท
เออ
อ่า
ปากปาก
แล้วถ้าผิดอ่ะ
ถ้าผิดปุ๊บแคทได้ตีเราสองคน
อ๋อ
เราต้องช่วยเราต้องร่วมมือกันเราต้องร่วมมือกัน แต่ว่าเกมนี้ Natthew ต้องเป็นนกสองหัว เพราะว่าชุดคำถามแรกสามข้อเนี่ย
คือ
Natthew ต้องร่วมมือกับพี่ก่อน
อืม
อ่า
แล้วชุดคำถามหลัง Natthew ต้องไปร่วมมือกับแคท
อ๋อ
อ่า
โอเค
แต่ถ้าเกิดสมมติว่า Natthew ไม่อยากร่วมมือกับแคท ก็ทายให้ผิดผิดแล้วเดี๋ยวพี่ไม่ตี Natthew พี่ตีตี พี่ตีแค่สองที
ได้เดียวเอากับพี่ลงเหรอฮะ
เดี๋ยวพี่ตีสองทีพี่ไม่ตี Natthew เลย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มจะเริ่มของใครก่อนเริ่มของผมก่อนไหมครับของผมก่อนแล้วกันนะฮะ
พี่ใส่ดี
โอเค
ของผมก่อนอันนี้คือ
อันนี้ก็ให้ผมไว้ใช่ไหม
อ่าของเฮ้ยของผมก่อนนี่แปลว่าให้ Natthew
ไม่
เอาแล้วแบบแล้วแบบนี้พี่แคทแอบดูหรือยังแอบดูหรือเปล่า
นี่ก็นี่ไงไม่ ไม่ใช่อันนี้ก็คือแคทอะ ไม่อยากอย่าเข้ามาใกล้ดิ โดนนะเว้ย ไม่ไงก็คือของแคทเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคืออันนี้ Natthew นะครับใบคำให้แคทถ่าย
อ๋อโอเค
อ่าปั๊บแล้วพี่เป็นคนอย่างที่บอกอย่างที่บอกแล้วใบห่วยๆเดี๋ยวพี่ตีสองที
ไม่นั้น เฮ้ย
เราจะมีมีเวลาจับเวลาด้วยไหมครับจับเวลานะครับมีมีทีมงานจับเวลาอยู่แล้วนะฮะ
ตีเลยปะล่ะ
อ่าหนึ่งคำคำละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปนั่นแหละมันก็ยากของมันอยู่แล้ว
เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งหนึ่งคำคำละสิบวินาที พร้อมนะครับ
โอ้คำละสิบวิเหรอ
โอ้โห
อ่า ขนลุกขนลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
เดี๋ยวจำก่อน
อันนี้ อ่าเดี๋ยวทีละคำทีละคำทีละคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพ้เมื่อไหร่จะโดนนะ